อ่ะเมื่อวานนี้มีทั้งคนร้องไห้มีทั้งคนดีใจ คนร้องไห้นั่นก็คือขายไป
ค่ะ
บริเวณต่ำกว่า 1,500 โอ้ยขายคนบอกหลุด 1,500 เดี๋ยวแย่นะฮะขายไปนะครับดีดกลับคืนมาเลยส่วนคนดีใจก็
หลุดไป อืม
ครับ
ไปซื้อกันแถวๆนั้นแล้วก็ดีดกลับคืนมา
ค่ะ
โอ้พี่อาทิตย์มันเป็นยังไงบ้างตลาดหุ้นไทย
ก็ต้นร้ายปลายดีเนาะถ้าจะพูดเป็นสำนวนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มันยังมีความไม่ชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะประเด็นการเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละการทิ้งช่วงเวลานะครับในการประกาศ จำนวนสสอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ 60 วันนะครับคุณมนต์คุณแสบ
อืม ค่ะ
มันย่อมมีอะไรที่เข้ามาสอดแทรกได้ตลอดทุกวันแบบนี้นะครับถ้าเป็นประเด็นการเมืองนะเดี๋ยวจะมีข่าวมาเยอะกว่านี้อีกนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละไอ้ข่าวเยอะๆแบบเนี้ยนะครับมันย่อมทำให้เกิดความผันผวนเป็นเรื่องปกติไอ้นี่สไลด์มันขึ้นไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเห็นแล้วครับ
ขึ้น
ก็คือภาพเซตเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาได้ก็ดีนะครับมันขึ้นมาได้ก็ดีเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าในมุมของการขึ้นเนี่ยผมก็ยังมองว่าเราต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าการขึ้นของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังเป็นภาพที่เป็นแบบว่าเป็นการฟื้นตัวในกรอบขาลงนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะเอาหน้าตรงนี้ออกไปยังไงเอ่ย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
อันนี้ผมยังโชว์กราฟอยู่นะครับพี่อาทิตย์ครับ
โอเคได้ครับเนี่ยนะครับถ้าเราตีเส้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้ trend line ออกมาพอเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเค้าโครงเป็นแผนที่นำทางในการลงทุนในช่วงสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นนะครับว่าเทรนด์ใหญ่ของตลาดตอนนี้ มันขาลง
อืม
นะครับมันขาลงนะครับ โดยมีแนวรับสำคัญก็คือ 1,500 จุดนั่นแหละแต่เมื่อวานนี้หลุดลงไปให้ใจหายถูกไหมฮะก็อย่างที่คุณมนต์คุณแสบได้เรียนกันไปทีเนี้ยการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ยังฟื้นตัวในกรอบขาลงอ่ะผมกำลังจะบอกว่าการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
upside อ่ะจำกัด นะครับ upside ทำการปรับขึ้นอ่ะจำกัดนะครับ
อืม
เหตุผลก็อย่างที่เรียนไปว่าการเมืองกว่าท่านจะรู้ผลเนี่ย60 วันต่อจากนี้นะ60 วันต่อจากนี้พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เกมนี้ ยังมีอะไรให้เราต้องติดตามกันอีก
ค่ะ
2 เดือน 2 เดือนเป็นอย่างต่ำแล้ว2 เดือนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะ
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะ
ครับ
อืม
แล้วซึ่งวันนี้เองเนี่ยมีประชุมสวด้วยนะคุณมนต์คุณแสบฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
ประชุมสวที่อาคารรัฐสภานะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีการไปชุมนุมกดดันกันหรือไม่นะครับที่ตรงนั้นนะครับอ่ะนะครับทีนี้เรามาดูในราย60 นาทีแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพว่าการฟื้นตัวของเซ็ตรอบนี้เนี่ยคิดว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะครับโอ้โหนี่ยังไม่ได้ไปไกลเลยนะวันนี้ลงซะละ
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ไม่เป็นไรนะครับเรามองว่าการลงเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะรับอยู่แถวๆบริเวณสัก1520 คือโซนเนี้ยนะครับคิดว่าน่าจะรับอยู่แหละ ครับ
ครับ
ในช่วงวันนี้นะในช่วงเช้านะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพอเขาลงมา test แถวแถวสัก1520 1515ตรงนี้นะครับนักลงทุน นะครับคือย่อลงมาเนี่ยแถวเนี้ยแล้วก็จะกลับขึ้นไปใหม่เพื่อขึ้นมาปิด job อยู่ที่1540ตรงนี้ฮะ
อืม
นะครับทำไมถึงมอง1540อันนี้คือกราฟ60นาทีนะครับกราฟ60นาทีนั่นหมายความว่าตรงเนี้ย คนติดเยอะฮะ
อืม
1540เนี่ยตรงเนี้ยคนติดเยอะนะครับกองอยู่ตรงเนี้ยนะครับเป็นวันละมั้งเนี่ย นะครับประมาณ1วันเต็มๆนะฮะ1540กองอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ผ่านไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ SET Index เนี่ยนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับอาจจะเปิดขึ้นมาแล้วมีการย่อตัวลงมาแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะฮะในโซนแนวรับแนวต้านตรงนี้บริเวณ1510ไอ้1515กับ1520ไม่หลุด นะครับลงมา test ปุ๊บแล้วก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นไปเพื่อไปทดสอบแนวต้านสำคัญของเขาคือ1540นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทำยังไงนะครับถ้าเราเห็นกรอบอ๋อเห็นกรอบประมาณอย่างนี้เราก็วางแผนได้แล้ว
อืม
นะครับอ่ะช่วงนี้ก็ปล่อยให้ดัชนีไหลลงมาก่อน นะครับเราก็ไปตั้งรับบริเวณ1515 1520 ในโซนเนี้ยแล้วก็เป็นโซนในการตั้งรับ
อืม
นะครับได้ของปุ๊บก็เตรียมไปวางขายอีกช็อตหนึ่งที่1540ก็เป็นการเล่นเก็งกำไรในวัน
อ่า
นะครับ
อ่า เลนสั้นติดชึ่งกันไปนะครับอ้าวชัดเจนค่อนข้างชัดเจนครับพี่อาทิตย์ครับตอนนี้ถ้าถามถึงปัจจัยต่างประเทศ
ใช่ฮะ ครับ อืมครับผม
กังวลบ้างไหมหรือว่ายังไงครับ
ตัวปัจจัยต่างประเทศก็คือในเรื่องของ debt ceiling ใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยผมมีการนำเสนอตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวไม่แน่ว่าสไลด์ของผมมีอยู่หรือเปล่าในนี้นะครับ วันนี้วันที่23ใช่ไหมฮะอันนี้ผมเดี๋ยวผมโชว์สไลด์ให้ดู นะครับมันมีอยู่ indicator ตัวหนึ่งนะครับคุณมนคุณแสบ
ครับ
คือตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่อาทิตย์แชร์ขึ้นมาเลย
ขึ้นไหม
อยาก
ยังไม่ได้ขึ้นนะฮะ ยังไม่ขึ้นฮะ
นะครับแชร์ใหม่แชร์ใหม่
มาแล้ว
โอเค
มาแล้วค่ะ
ครับ
นะ
Fear and Greed Index ครับ
ครับ Fear and Greed Index ก็คือเป็นดัชนีที่วัดความกลัวความกล้าของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ถ้าดูจากสไลด์ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเข็มไมล์เนี่ยนะมันชี้มาใกล้ๆแบบโอ้โหคือคนเนี่ยกล้าเยอะมากนะ ฮะกล้าเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ย ซึ่งในอดีตเนี่ยถ้ามันไปแตะแถวๆสักใกล้ๆ75เนี่ย หุ้นอเมริกาจะลงนะ
อืม
ตอนนี้ใกล้แล้วนะตอนนี้อยู่ที่70นะยังไม่ถึง75นะแต่ถ้ามันเข้าไปอยู่ในโซน75เมื่อไหร่เนี่ยหุ้นอเมริกาจะลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปัจจัยต่างประเทศมีอะไรให้กังวลไหมมันก็พอมีอยู่มันก็พอมีอยู่แต่ผมคิดว่า
ค่ะ
ลงก็คงจะไม่ได้ลงหนักนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยเวลาที่มันไปเข้าสู่โซนที่แบบคนกล้าเยอะๆแล้วเนี่ยหุ้นมันก็มักจะลงอย่างนี้เหมือนกันนะอันนี้เป็น index ความกลัวความกล้านะไม่ใช่หุ้นนะฮะแต่ว่าพอเราหุ้นเข้ามาพอดเข้ามาในกราฟเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มักจะปรับไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนคนจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เหมือนคนจะกล้า คือกล้าเข้าไปลงทุน เราก็เห็นภาพว่าดัชนี NASDAQ โอ้ปีนี้ขึ้นเยอะมากถูกไหมฮะ
อืมฮึ
ค่ะ
ซึ่งพอมันวัดออกมาเป็นดัชนีตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็เริ่มเป็นสัญญาณเตือนแล้วเหมือนกันว่า ฝั่งของหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เริ่มแพง
อืม
เริ่มแพง แสดงว่ามันจะต้องเริ่มมีปัจจัยอะไรบางอย่างแหละ ที่มันจะทำให้หุ้นมันลง นะครับ เราก็มานั่งดูว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ที่จะทำให้หุ้นมันตกได้ในช่วงนี้มันมีอะไรบ้าง นะครับ หนึ่งคือ debt ceiling อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปจบเมื่อไหร่ ก็เหลือเวลาแค่1อาทิตย์ นะครับ 2ก็คือ Fed Minute ที่จะประกาศวันพรุ่งนี้
ค่ะ
กับ 3 PCE นะครับ ที่จะประกาศวันศุกร์ นะครับ นี่คือปัจจัยต่างประเทศ 3 เรื่องนี้ถามว่ามันมีโมเมนตัมหรือมันมีความน่ากลัวที่จะทำให้หุ้นตกได้ไหม มันก็มี นะครับ ไอ้ตัว debt ceiling เนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้คงจะคุยกันไปเรื่อยๆแหละนะ
อืม
ค่ะ
ครับ น่าจะไปจบกันจริงๆก็คือสัปดาห์หน้า ซึ่งถามว่ามันจบกันได้ไหมจบกันได้ แต่พอเวลามันกระชั้นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคนมันจะกลัวไง
ครับ
ค่ะ
คนมันจะกลัวพอคนกลัวปุ๊บมันจะแพนิค
อืม
นะครับ แล้วมันจะทำให้หุ้นเนี่ยตกลงมาก่อน พอตกมาปุ๊บ จังหวะนั้นจะมีคนเข้าไปซื้อใหม่ละนะครับ คือไอ้ตัว debt ceiling เนี่ยถ้าจะทำให้หุ้นตกเนี่ยผมคิดว่าตกไม่นาน ตกไม่นาน พอเวลามันกระชั้นแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยครับคนจะแพนิคแค่ช็อตตรงนั้น แต่สุดท้ายเขาจะคุยกันรู้เรื่องอยู่ดีนะครับ
อืมครับผมอ่ะ
อันนี้คือ debt ceiling นะครับ
ค่ะ
คือถ้าจะทำให้หุ้นตกจริงๆเนี่ยคิดว่าตกแต่ไม่นานนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 คือ Fed Minute นะครับ Fed Minute คือการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาประชุมกันมาแล้วเนี่ยนะครับจะไม่มีการเปิดเผยรายงานเนี่ย ถามว่าโทนมันเป็นแบบไหน เขาจะเปิดเผยกันในประมาณวันพฤหัส ผมว่าโทนเนี่ย อาจจะไปในโทนลบนะ คือ ถ้อยแถลงของคณะกรรมการแต่ละคนเนี่ยเหมือนอยากจะให้เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยต่อ
อืม
ซึ่งมันสวนทางกับที่ตลาดคาดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามันออกมาอย่างนี้จริงๆ ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยลงได้เหมือนกัน นะครับลงได้เหมือนกัน แต่ถามว่าน่ากลัวไหม ในมุมของเราเนี่ยเราคิดว่าไม่น่ากลัวอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่า เท่าที่ผมจับสัญญาณนะฮะการออกมาพูดการกล่าวสุนทรพจน์ของเจอโรมพาวเวลเนี่ย เขาเหมือนมีความกลัวเหมือนกันเกี่ยวกับวิกฤตธนาคารในสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับ ถ้าเขาเริ่มกลัววิกฤตธนาคารในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเขาเนี่ยนะครับน่าจะให้หยุดขึ้นดอกเบี้ยก่อน
อืม
ก็คือให้ เขาเรียกว่าอะไรคงดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆคือคงดอกเบี้ยเอาไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฟันธงเนี่ย ผมมองว่าการประชุมในวันที่ 14 มิถุนายนในเดือนหน้าเนี่ยคิดว่าเฟดคงจะคงดอกเบี้ยก่อน แต่ในรายงานการประชุมเนี่ย มันจะออกมาเป็นลบก่อนนะ
ค่ะ
ออกมาเป็นลบ ซึ่งจะทำให้หุ้นเนี่ยตก นะนี่คือในมุมมองของผมนะผมมองประมาณอย่างนี้นะครับส่วน PCE เนี่ยผมคิดว่าไม่เท่าไหร่ นะครับ PCE ที่จะประกาศออกมาในวันศุกร์เนี่ยคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วน่าจะยังคงปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับ CPI นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่น่ากังวลในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของ debt ceiling นี่แหละ กับ Fed Minute เชื่อว่า Fed Minute น่าจะมีผลก่อน debt ceiling debt ceiling นี้น่าจะไปจบกันในสัปดาห์หน้านู่นนะครับมีมุมมองประมาณอย่างนี้นะ
ครับผมอ้าวไปดูในส่วนของหุ้นที่น่าสนใจดีกว่าครับพี่อาทิตย์ครับเชิญเลยครับ
อ่ะนะครับอันนี้ต้องแชร์ใหม่ไหมหรือว่าไม่ต้อง
ยังอยู่หน้า Fear and Greed Index อยู่
โอเคนะครับต้องแชร์ใหม่แสดงว่าเปลี่ยนงานนี้มันต้องเปลี่ยนการแชร์
ค่ะใช่
นะครับ ในมุมของหุ้นนะครับที่เอามาแนะนำวันนี้เนี่ยผมเป็นเลือกหุ้นกลางเล็กนะครับเป็นหุ้นขนาดกลางทำไมถึงเลือกหุ้นขนาดกลางไม่เอา Big Cap ต่อล่ะ Big Cap เนี่ยก็คือ ฝรั่งยังคงขายฝรั่งยังคงขายเพราะฉะนั้นเนี่ย Big Cap เนี่ยนะครับถ้าจะขึ้นไปต่อแรงๆเนี่ยคือกองทุนจะต้องอัดต่ออีก
ค่ะ
ซึ่งกองทุนเมื่อวานเขาก็อัดมาเยอะแล้วนะ 2,000 กว่าล้านละในการช่วยไม่ให้เซ็ตเนี่ยหลุดโมเมนตัมลงไปเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเขาจะอัดต่อเนี่ยผมว่าเงินเขายังไม่พอนะครับ ต้องรอให้ฝรั่งเข้ามาอัดแต่ฝรั่งเนี่ยยังมีมุมมองที่เป็นลบกับบ้านเราอยู่ ก็เลยทำให้โมเมนตัมของหุ้น Big Cap เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างนะครับเราก็เลยเลือก ถ้าจะเล่นเก็งกำไรกันในวันเนี่ยนะครับผมมองว่าหุ้นกลางถึงเล็กจะดูน่าสนใจแต่ตอนนี้เล็กยังมีปัญหานะเพราะว่าเมื่อวานนี้ชอทวีถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
อ๋อ
เบี้ยวหนี้ถูกไหม
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะกลัวหุ้นเล็กอีกทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใหญ่ก็ไม่ได้เล็กก็ไม่ได้เอากลางแล้วกันนะก็เน้นเป็นหุ้นกลางก็คือ mid cap นะครับที่เลือกมาวันนี้คือ
อืม
MTC
อืม
นะครับ MTC เนี่ยอยู่ในโซนแนวรับพอดิบพอดีตรงนี้นะฮะก็คือ
ค่ะ
38 ถึง 39 บาทเนี่ยเป็นโซนแนวรับ นะครับ38 ถึง 39เนี่ยเป็นโซนแนวรับนะครับซึ่งเขาแข็งมากนะคุณมนต์คุณแสบนะฮะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหุ้นตกระเนระนาด
อืม
นะครับหุ้นตกระเนระนาดต้องใช้คำว่าระเนระนาดนะครับ
อืม
ทุกทฤษฎีที่เอามาใช้กันในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผิดหมดนะ หุ้น domestic play ที่บอกว่าแข็งแกร่งที่สุดใน3โลกนะฮะตลอด
อืม
ค่ะ
4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
บูมเลยครับ
อืม
เละเทะ
อืม
ถูกไหมฮะหุ้น defensive ที่บอกว่าโอ้โหเวลาที่หุ้นผันผวนเนี่ยต้องเอาเงินไปฝากไว้ในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่ม ICT เละ นะครับทุกทฤษฎีที่เราขุดค้นกันขึ้นมาใช้เนี่ยทั้งหมด นะครับจากปัจจัยการเมืองนะครับแต่
<laughs> ครับ
MTC เนี่ยไม่ลงนะ
อืม
ครับในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแข็งนะครับแข็งนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างสตรองพอสมควรในเชิงของ คนซื้อ
ค่ะ
นะฮะคนซื้อหรือเจ้ามือพูดง่ายๆนะครับพูดเป็นภาษาชาวบ้านแล้วนะฮะเจ้ามือแล้วกันนะเจ้ามือนี่ถือว่าคุมอยู่เอาง่ายๆคุมเกมอยู่นะครับทีนี้ถ้าไปดูในเชิงของ sentiment ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานมันมีอะไร support ไหมนะครับที่จะทำให้มันดูน่าสนใจมากกว่าคำว่าเจ้ามือมีนะครับหนึ่ง นโยบายของพรรค8พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาสนับสนุนอะไร ที่เหมือนกันแบบเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถูกไหมฮะ
ค่ะ
จาก354บาทในปัจจุบันไปเป็น450บาท นะครับไปเป็น450บาทก็ขึ้นมาประมาณสัก 27-28% เยอะ
ค่ะ
นะครับซึ่งมันกระทบ ต่อบริษัทที่ใช้แรงงานเยอะ
อืม
ถามว่า MTC มีแรงงานที่ จะต้องจ่าย ค่าแรงขั้นต่ำไหมผมว่าไม่มีนะ ไม่มีนะครับแต่ว่า MTC หรือว่าบริษัทในกลุ่ม Finance แล้วกันนะฮะจะเป็นบริษัทที่จะได้ประโยชน์ นะครับจากค่าแรงขั้นต่ำที่สูงขึ้นเพราะการที่ค่าแรงขั้นต่ำเขาสูงขึ้นนั่นหมายความว่าเงินเดือนเขาเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยผมว่าเขาน่าจะอยู่แถว 10,000 อะ 10,000 ต่อวันต่อเดือน อันนี้มันขยับขึ้นไปเป็น 13,000 เลย นะครับ 13,000 เนี่ยนะครับ พอเอาไปคิดในเชิงของสินเชื่อ คุณย่อมได้วงเงินสินเชื่อเพิ่มถูกไหม
ค่ะ
อืมอ๋อครับ
ถูกไหมฮะคุณก็จะได้วงเงินเครดิตเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบของ Finance เนี่ยมากขึ้น นะครับมากขึ้นเราก็ได้วงเงินในการกู้เพิ่มขึ้นอ่ะได้วงเงินกู้เพิ่มขึ้นแหมมันก็มีอะไรมายั่วใจเราก็อยากซื้อ
อืม
นะครับจริงๆไม่ได้อยากเป็นหนี้หรอก แต่มันทนความอยากไม่ไหวครับคุณบอลคุณแสบก็เลยต้อง
<chuckles>
ค่ะ
ซื้อสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดสินเชื่อของกลุ่ม
ครับ ครับ
Finance เนี่ยมันก็จะขยายตัว NPL ก็จะลดลงถูกไหมฮะเพราะว่ารายได้ของประชาชนมันเพิ่มขึ้นกำลังซื้อมันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเป็นบวกกับกลุ่ม Finance นะครับและอีกหนึ่งประเด็นนะครับสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของแบงก์ชาติถูกไหมครับ
ค่ะ
เรามองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยถูกไหม
อืม
0.25% จากปัจจุบัน 1.75 เป็น 2% ถ้าขึ้นดอกเบี้ยมันต้องกระทบ Finance ถูกไหมเราต้องขาย Finance จริงไหม
อืม
แต่ทำไมวันนี้ผมให้ซื้อ นะครับผมให้ซื้อเพราะว่าเรามองว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้จะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นปัจจัยลบที่มันเคยกดดันกลุ่ม Finance ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะจบแล้ว นะครับมันจะจบแล้วฉะนั้นกลุ่ม Finance เนี่ยดูน่าสนใจ ตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าเราก็เลยเลือก MTC มานะครับเพราะฉะนั้นแนวรับนะครับ38 39รับได้นะครับแล้วก็แนวต้านแรก40บาทนะครับ
อือฮึ
ครับผมอ่ะ MTC ชัดเจนครับ
ค่ะ หนึ่งตัว
นี่คือตัวแรก
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวที่2คือ DOHOME นะฮะ DOHOME ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ล้อไปกับนโยบายของพรรคการเมืองนะครับก็คือพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยนั่นแหละก็คือขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ได้ถูกไหมครับแต่อีกช็อตนึงเนี่ยที่มีการเก็งกันตอนนี้นะโผมั่วหรือโผอะไรไม่รู้นะตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เขามองกันว่าพรรคเพื่อไทยจะได้นั่งรัฐมนตรีเกษตร
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของเกษตรชัดเจนมากนะเขาบอกว่าจะเพิ่มรายได้เกษตรกรเนี่ยนะครับขึ้น3เท่านะ
อืม
ภายใน4ปีที่เขาเข้ามานั่งเป็นรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยได้นั่งเกษตรจริงๆเขาก็น่าจะผลักดันนโยบายตรงนี้ ออกไปตามที่เขาเคยหาเสียงเอาไว้ มันก็จะทำให้รายได้ของประชาชนที่เป็นระดับเกษตรกรเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะส่งผลบวกโดยตรงต่อ ยอดซื้อยอดขายของผู้ประกอบการนะครับในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาเนี่ยแข็งมากนะครับในช่วงที่ตลาดหุ้นตกนะครับก็คล้ายๆกับ
ค่ะ อืม
MTC เพราะฉะนั้นแนวรับนะครับ ผมมองนะครับอยู่ที่บริเวณเส้น10วันก็คือ 14.30 บาท นะฮะ 14.30 บาทนะครับแนวรับสำหรับดูโฮมนะครับต้านแรกก็คือ15บาทตรงนี้เลยนะครับ15บาทตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง15บาทนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่า test หลายรอบแล้วไม่ผ่านนะครับนักทุน นะครับ test หลายรอบแล้วไม่ผ่านถ้ารอบนี้ผ่านได้เนี่ยผมว่าทางโล่ง นะครับทางโล่งก็คือบวกขึ้นไปได้อีกเลยเนี่ยเอากรอบตรงนี้แล้วกันนะ นี่คือกรอบที่เขาเล่นในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 13 ถึง 15 บาทนั่นก็หมายความว่าท่านยกกรอบตรงนี้ขึ้นไปได้เลยก็คือเอา15บาทบวกอีก2บาทเป็น17บาทอันนั้นเป็นกรอบรอบใหม่ของดูโฮม นะครับชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
กราบผม
นะครับแนวรับ13บาท14.30 บาท นะครับต้านแรก15บาทถ้าทะลุขึ้นไปได้มองกรอบยาวก็คือ15บวก2เป็น17ครับ
กราบผมอ่ะชัดเจนครับโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
สวัสดี
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ